จึ๊บ อ่า
ไอ้บอไอ้บอฮู้ว่าไปได้แล้วอ่ะ แค่เห็นซื้อ
สวัสดีครับ
เลย
<coughs> กลับกับผมนะครับนายแมนนิสไทยแลนด์นะฮะ นี่สเปเชียลวิเศษนะครับมาเปิดกล่องขับสปอนเซอร์ขับสีทองนะ <laughs> ก็ไม่รู้มันเข้ามา
เล่นแล้ว
ได้เยี่ยงไรนะเออฮะอ่ะ ดูครับว่าจะได้อะไรนะห้ากล่อง ดูของที่มันมีอะไรบ้าง ก็มีการ ห้า เอ็ม นะ คันนักเตะสามสิบ สองพันเก้า ห้าสิบ ศูนย์หก บูดบูด หนึ่ง เอ็ม ร้อยชื่อ สิบสี่ เวิร์คคัพ สองร้อย คันนักเตะสามร้อย ศูนย์หก โอ้กล่องบูดครับไม่ต้อง
กองบูดกองบูด
กาดครับ
กูเลยยิงละ แม่งไอ้กำลังเล่นกดมึงบ่เออไอ้ที่มายิงให้เนาะ
อ่า
กู
หวยเห็นเล้งอยู่เนาะไอ้ยิงเต่ารถ
ทำไมเองมีดีตรงนี้
ไอ้เลี้ยงข้างอยู่ในบ้านกูยิงให้
อ้าวทำห้าสิบ
แค่นี้แหละอยู่นี่ไอ้
อะไรก็เกิดขึ้นได้
ซื้อ S S O S B มันบ่ อืม นั่นแหละเพชร เอ็นตัวไอ้ายมานี่ไอ้ายกำลังสิมายิงเพชรนอนมันก็เลยยิงหัว
ไอ้มันเล่นอยู่ในบ้านอยู่ ยิงเด้อบาดเดียวไปงูเลย
อ่ะมาแล้วครับศูนย์หกทับห้าสิบนะ
เปลี่ยนอะไรอยู่อ่ะ
กาก ถุย
อะไรคือสีคือสี
กากไง
จ้า
อ้าว <laughs> แม่งเอ้ยได้เฉยเลย ปตีนะฮะมึงลองสุดท้ายด้วยสมน้ำหน้ามึงอยากหลอกกูดีนัก
อือ จังไดวะท่านี่ยิงยิงตายฮะ
ใบเดียวนะครับ เพื่อได้เมสซี่กูจะกราบเลยนะ
ผมเหลือหนึ่งพันแปดร้อย
ถุย
แต่ว่าของของเหลือเยอะ
อ่ะแถมนิดหน่อยนะฮะก่อนปิด ว้าว
พี่ดีเอ็กพี่เหลือเท่าไหร่
อู้ ไม่ โอ้
ผมดีเอ็กผม
เจ้ากับพิมพ์ไปก่อน
ดีเอ็กผมเหลือ
อ่ะสุดท้าย
แล้วผมใช้อันนั้นเอาแอนตี้
โอเคครับขอบคุณนะครับสำหรับคนที่
แอนตี้มันก็
แวะเวียน
ไม่ใช่หรอ
เข้ามาแลมาชมมาดูนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
แพงบ่